สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
ข้อ 12 ข้อใดตรงกับความสัมพันธ์ 5x บวก1นะคะ ก็คือเราก็ต้องมาแทนค่า x นะคะ เพราะนั้นถ้า x เท่ากับลบ5เราก็จะได้ 5 คูณด้วยลบ5บวก1เท่ากับลบ24ถ้า x เท่ากับลบ4จะได้ 5 คูณด้วยลบ4บวก1เท่ากับลบ19ถ้า x เท่ากับลบ3ก็จะได้ 5 คูณด้วยลบ3บวก1เท่ากับลบ14และถ้า x เท่ากับลบ2ก็คือจะได้ 5 คูณด้วยลบ2บวก1เท่ากับลบ9เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ 5x บวก1ก็คือจะตรงกับลบ24ลบ19ลบ14ลบ9แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเพราะนั้นตอบข้อ 4